โอเคก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมบังโนรูนในช่องของ เอียริสทวิตเตอร์แลนด์ XC กันอีกเช่นเคยต้นครับ ครับหน้าคลิป Mahjong Win Black Scatter 3 ของค่ายแพ็กเมติกกันอีกเช่นเคยต้นครับ แล้วก็ที่สำคัญเหมือนเดิมดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำไม่เล่นตามนะครับ ทุกคนครับ มา ไม่ได้เล่นเกมนี้นานแล้วเหมือนกันเพื่อนๆครับเพราะตอนนี้คือมันออกมาเยอะมากเลยเกมตั้ง Mahjong Ways ตั้งไอ โอลิมปัส ตระกูลสองตระกูลนี้มาบ่อยมาก แต่เกลือทุกภาค <coughs> ครับแล้วยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้มากันด้วยนะครับ มีอยู่ 10,000 บาทตอนนี้เวลา บ่ายโมง58 นาทีเพื่อนๆครับ มาดูจะมี something อะไรบ้างไหมไป เดี๋ยวระหว่างนี้ดูแนวทางนิดหนึ่งเพื่อนครับ นี่เป็นแนวทางกลุ่มลัคกี้ถามมันก็เป็นกลุ่มแจ้งเกมที่เพิ่มโอกาสแตกแต่ก็ต้องบอกไม่ได้ช่วยแตก 100%นะครับแต่ข้อดีตรงนี้นะใครเล่นเกมไหนแตกเราไปตามใครเล่นเกมไหนไม่แตกเราก็ไม่ต้องเข้าไปตามมันครับบรรยากาศในกลุ่มก็ประมาณนี้เลยจ้ะเพื่อนๆโอเค มาดูจะได้ดู free spin หรือว่า scatter สีดำจะลงมาให้เราบ้างไหมนะ
两倍全中，两倍全中，
โอเค ไหนมาก่อน1ดอก576
两倍，
คลิปนี้บอกได้คำเดียวว่าไม่แตกอเด็กให้หมด
两倍，
<laughs>
三倍，
มาดูกันไปครับ
两倍，
ตอนนี้ก็ยินดีกับแฟนๆลิเวอร์พูลด้วย น่าจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาลนี้ 100% แล้วเพื่อนครับ เพราะว่าอาร์เซนอลก็ไปเสมออีกเมื่อคืนเนาะเฮ้ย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 
发财
โอ้โหมาก่อนเลยไอ้เบิร์ดเข้าฟรีเบิร์ดครับแต่ไม่มี scatter สีดำ โอ้ นั่นแหละพอยินดีกับเพื่อนเขาถึงกันไหมได้ดีทันทีไอ้เพื่อน แต่จะจ่ายไหมมาดูกัน อาลาเว้าไปหนึ่ง อาลาเว้าไปสอง อาลาวาเว้าไปสาม มีสองจุด
4倍，2筒，6倍，
เพื่อนกดเดือดๆหน่อย สวย
4倍，
ไม่มีอะไรโอ้มีเบาๆ
6倍，
ไม่เจอดอกลั่นๆเลยว่ะ เข้าฟรีอย่างไว
4倍，
โอ้ยสวย
6倍，
สวย
10倍，
ยังไง สวยไอ้เบิร์ดมีจีนเขียวต่อเนื่องด้วยปับฟาง
全中10倍。
เซนเซ โอ้โหไม่มานานในเพื่อนเข้าฟรีอย่างไว ฟาง 1,900 เฮ้ยเฮ้ยสวย
4倍，6 倍，
เฮ้ย สวยสี่เหลี่ยม
10倍，
โอ้ยไม่เป็นสี่เหลี่ยม เฮ้ยนี่
4倍，
มีไหมจีนแดง
6倍，
ไม่มีจีนแดง
5条，4倍，
เห็นไหมเพื่อน โอเคเป็น30ได้มา 2,700 ถือว่าใช้ได้เพื่อนครับไม่เกลือจนเกินไปเกือบ100 เท่าเนาะ
2倍，3倍，
เดี๋ยวเรามาตามล่า scatter สีดำครับเพื่อนครับ พอมาตัวเดียว <laughs> ขึ้นหน่อยเพื่อนครับ40ไป ขอ scatter สีดำพร้อมตัวสีดำด้วยนะ ขอ scatter 3ตัวพร้อมตัวสีดำพูดผิด ห้าห้าห้าวาบลือวาบลือ วาบลือเบือนอึบ อาลามาอึบ อึบ
2倍，3倍，2倍，2倍，
scatter 2ตัวบ่อยจังเลย
2倍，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 
โอ้ย
2倍，3倍，2倍，全中，
ไม่วาย
3倍，全中，5倍，2倍，2倍，
ไปขยับต่อบ้างครับ ขึ้นมาที่70น่าจะอยู่ที่70ยาวๆเนาะ
2倍，
เฮ้ยจุดหนึ่งสวย
倍全
มีอะไร ไอ้ยอ
2倍，2倍，
2,500ไอ้ว่าจีนแดงมา ตัวนั้นแหละ อย่างสวย เอาล่าว scatter สีดำ มาพร้อมกับสีแดงด้วยแหละ
3倍，全中，
สวย
5倍，
อุ้ย อุ้ย อะไรวะ2ตัวรัวๆเลยว่ะ อุ้ยจีนเขียวข้างหลัง เพื่อนเอ้ย ขอแบบเต็มเหนียวมาหน่อย เต็มเหนียวมาเลยปี เต็มที่มาเลยเธอ จริงจังจริงใจอยากฉันจะโดน ฉันขอละเธอขอหน่อยได้ไหม อุ๊ย เอาตัว สองตัวอีกแล้ว นั่น ลงมาไม่ทันลงมาไม่ทันลงมาไม่ทัน โอ้โหถ้าคำนวณอีกทีหนึ่งจบเลยเพื่อนครับ อยากเลือกแบบ5 นาที6 นาทีเลือกอะไรแบบนั้นบ้างไอ้เพื่อนเอา
2倍，3倍，
กินเขียวหนึ่ง ไม่มี อย่านิ่งไงเพื่อนอย่านิ่ง
2倍，2倍，2倍，3倍，2倍。
เริ่มจะนิ่งกลับมาที่คืนทุนเหมือนเดิมเหมือนครับ ขอซ้ำอีก50รอบถ้ายังไม่มาเดี๋ยวเราขึ้นเป็นเบส150กัน แล้วไปยัดกันลาวเพื่อนครับเนาะ แต่ขอให้มาจบที่ไม้นี้เถอะเพื่อนขอให้มาจบที่เบสนี้เถอะเนาะ ยังไงอะตุ้ย เอา2ตัว โอ้โหสี่เหลี่ยม แต่มันวายมี5จุดสวย มีอะไร scatter อีกตัวหนึ่งอึ๊บ โอ้โห <laughs> เอา2ตัว2ตัวบ่อยขนาดนี้ เอา รอบนี้ไม่ต้อง2ตัวมันมา3ตัวจนได้ โอ้ scatter สีดำก็ยังไม่มาเพื่อนครับ เดือนมา เป้าหมายของเราอยู่ที่20,000ในเพื่อนลั่นๆมาดิ โอ้จีนแดงไอ้ตัวนี้มาเหมือนลายนอกเมื่อกี้ มีจีนแดงเบาๆ 1,000 มีอะไรมีอะไรมีอะไร สวย จีนเขียว จีนเขียวไม่มา 1,800
4倍，3倍，6倍，
มีอะไรไหม โอ้สุดท้าย
2条，
มี
4倍，
2จุดสี่เหลี่ยมไม่ใช่จีนเขียว โอ้โหได้เมื่อกี้ 2,500 เองเมื่อกี้ได้ 2,000 กว่านี่ 2,500 หลัก bet 40จ่ายเยอะกว่าลาว คงต้องเจอ bet 150จริงๆว่ะเพื่อนครับ เข้าฟรีไป2รอบตอนนี้ยังคืนทุนอยู่ที่เดิม 10,000 <laughs>
2倍，3倍，全中。
มา ถึงเวลาครับเพื่อนๆครับ ขึ้นมาที่150 50รอบ ไม่มาก็เกือบหมด แน่นอน
2倍，
ขอให้มาเถอะ
2倍，
จินเขียวโอ้ย
2倍，全中。
เฮ้ย โอ้โหจีนเขียวไอ้เพื่อนขอแบบนี้อีกดอกหนึ่งไอ้เพื่อน สวย โอ้โหจีนเขียวตรงนั้นยังสวย เอาหน่อย อีกนิดเดียวอุ้ยอุ้ยยังไง ไปอีก 2,000 มาดิมาดิไอ้เพื่อน อีกไม่เยอะลั่นมาลั่นมาอะไรก็ได้ วันนี้เราเล่นไป2เกมก่อนหน้านี้ไม่แตกเลยเพื่อนครับอุ้ย จีนเขียว ไอ้ยะ วายมันมาดีจังเว้ยเบ็ด150ปึ๊บโอ้ย เอาอีก 2,500 เพื่อนดอกเดียวนี้ลัดมาดอกเดียว ปาง
2倍，
โอมาโอมาโอ้โอ้ย อีกนิดเดียวอะไร ไอ้เบิร์ด มาเต้ย
2倍，2倍，
อุ้ย scatter สีดำไอ้เบิร์ด2ตัวเลยตรงนี้อุ้ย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 
2倍，
เพื่อนลั่นมาหน่อยอีกนิดเดียวอาลาบา20,000แยกย้ายโอ้โหไปไม่ถึง มันยังไปไม่ถึง หลังจากนี้มันจะขึ้นให้อีกไหมวะเพื่อนครับมาลองดูกัน50รอบ ลุ้นกันเยี่ยวอีเลสแล้ว สวย อุ้ยมีอะไร ไอ้เอา ขอฟรีหน่อย ขอฟรีหน่อย
2倍，2倍，
โอ้โหเริ่มว่ะเริ่มว่ะ เริ่มแดกว่ะเริ่มแดกกลับว่ะ มันเริ่มแดกกลับ
2倍，3倍，全中，2倍，3倍，全中，
มีอะไร กินเขียวหนึ่ง ไม่มี
2倍，
อุ้ย scatter ไอ้เพื่อน
全中，
ไอ้ยา เอานู่อยู่ข้างหลัง
2倍，全中，3倍，全中，2倍。
ได้ เรามันนักสู้ มา ให้มันรู้แล้วรู้รอดไปไหนในวันนี้ก็ไม่แตกสักเกมหนึ่งมา
2倍，2倍，
สี่เหลี่ยมมา
3倍，2倍，
ไอ้เพื่อนลายนอกอะไรก็ได้นี้
5倍全中，
โอ้ย
2倍，2倍，2倍，3倍，2倍全中，2倍，3倍，2倍，2倍，3倍，
นาคีสวยมีอะไร สองจุดสี่เหลี่ยม
二条，
อาดู
2倍，3倍全中，
เบาๆทั้งนั้นในเพื่อนเบส300นะเว้ย
2倍，
หนักๆหน่อย
2倍，
แล้วฟรีไม่เข้าเลยบอเบ็ดสูงๆอะไรวะ
3倍，2倍，2倍，2倍，3倍。
กลับมาคืนทุน น่าจะยากแล้วไหนๆก็ไหนๆมันครับไป ยอม วัดใจเพื่อนครับจังหวะนี้
2倍，2倍，2倍，3倍全中，2倍，2倍，2倍，3倍，2倍，2倍，2倍全中，3倍。
มาไม่พร้อมกันมั้งครับ มาไม่พร้อมกันละ จบแล้ว ไอตอนที่จ่ายนู่นจ่ายทีละนิดทีละหน่อยขึ้นแล้วลุ้นกันโอ้โหเหนื่อย เวลากินมึงกินแบบไม่ต้องลุ้นเลยอ่ะ <laughs> วันนี้แพ็กเมติก3เกม ไม่แตกสักเกมหนึ่งเพื่อนๆครับ ไอเกมนี้ก็หลอกว่าจะเข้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 าก็ไม่2ตัวอย่างบ่อย โอเคเพื่อนครับวันนี้ก็3เกมน่าจะพอแค่นี้ <laughs> ค่อยว่ากันพรุ่งนี้แล้วกันเนาะค่อยมาเริ่มกันใหม่แล้วไป BG ลูกรักของเราดีกว่าคลิปนี้ประมาณนี้ไหมครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจมากันด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ